วิธีแก้กรรม ลดกรรมให้ตัวเอง กฎแห่งกรรมนั้นเป็นเรื่องที่น่าศึกษาเรียนรู้ เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนเราทุกคน เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ หนีไม่พ้น เป็นกฎทางธรรมชาติที่ว่าด้วยเหตุและผล สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง อย่างน้อยก็ทางด้านจิตใจของผู้ประกอบกรรมนั่นเอง พุทธศาสนิกชนที่แท้จริง จึงควรที่จะมีความเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม วิบากกรรมของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันไป บางคนป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนตกงานบ่อย บางคนลำบากมาก หากินไม่คล่อง บางคนเกิดมาในครอบครัวร่ำรวย ชีวิตมีความสุขสบาย วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีบางส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกัน นี่ได้แต่บอกว่าเป็นผลแห่งกรรมที่เคยได้ทำเอาไว้เมื่อคราวครั้งก่อน โลกนี้มีหนทางให้เลือกเดินเสมอ สำหรับคนที่ไม่ท้อถอย ไม่สิ้นหวัง ไม่ยอมจำนนต่อวิบากกรรมของชีวิต กรรมเก่าที่เคยทำไว้ในครั้งอดีต เราไม่อาจกลับไปแก้ไขได้ แต่เราสามารถสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อลดกรรมนั้นให้เบาบางลง หรือให้หมดไปได้ วิธีสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อลดกรรม หรือแก้กรรมนั้นเรียกว่า บุญกิริยาวัตถุสาม คือ ทาน คือการให้การเสียสละ เพื่อเป็นการลดกิเลสในตัว ทั้งความโลภ ความโกรธ ความหลง อันเป็นการขจัดความตระหนี่ออกจากจิตใจ มีอานิสงส์เป็นที่มาของทรัพย์สมบัติ ทำให้เป็นผู้มีทรัพย์มาก อยู่ดีสุขสบายในอนาคต หรือในภพชาติต่อไป จะเป็นผู้มีพรหมวิหารสี่ คือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ศีล ข้อปฏิบัติเพื่อรักษากาย วาจา และใจ ให้ปกติ ไม่ให้พลาดไปทำผิด เพราะธรรมชาติของจิตใจคน มักจะไหลลงสู่ที่ต่ำได้ง่ายกว่าขึ้นที่สูง ศีลห้าข้อจึงเป็นวิธีป้องกัน ไม่ให้คิดชั่ว พูดชั่ว และทำชั่ว หรือสร้างอกุศลกรรมนั่นเอง การรักษาศีลมีอานิสงส์เป็นที่มาของรูปสมบัติ คือ มีร่างกายสวยงาม ผิวพรรณผ่องใส จิตใจงดงาม เป็นที่รักแก่คนที่ได้รู้จักพบเห็น ไม่พิกลพิการ สุขภาพแข็งแรง ภาวนา อันเป็นการฝึกอบรมตน ให้เป็นผู้มีสติและปัญญาดี เพื่อให้ได้รู้แจ้งตามความเป็นจริงของรูปนาม คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เหตุแห่งความเป็นทุกข์ ความไม่มั่นคงยั่งยืนของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มีอานิสงส์ทำให้เป็นผู้มีสติปัญญามาก ฉลาดรู้ในทางโลกและทางธรรม และถ้าหากสามารถพัฒนาจากการเจริญภาวนา เป็นการปฏิบัติสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานได้จะยิ่งดี เพราะมีผลบุญมาก สามารถแก้กรรมได้โดยตรง ได้บุญทั้งตัวผู้ปฏิบัติเอง และสามารถอุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรได้ด้วย ทุกวินาทีในชีวิตเรามีไว้เพื่อสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี เพราะบุญกุศลคุณงามความดี คือเบื้องหลังของความสุขความเจริญ และความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงของชีวิต ในวันหน้าในอนาคต